ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะครับที่นอกจากจะได้รับกำลังใจจากพี่น้องแฟนเพลงทั่วประเทศแล้วสำหรับบ่าวเสียงสุดแนนมนแคนแก่นคูนครับที่แต่ละเพลงเนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวใจของแฟนๆเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้ครับมีเพลงใหม่ล่าสุดก็คือเพลงมาเดอร์ฝันเอ่ยที่ยอดวิวกำลังไปได้สวย คือตอนนี้ถึงแม้ว่างานจะรัดตัวมากเท่าไหร่นะครับขนาดไหนก็ตาม พี่มนแคนครับก็ยังตอบแทนสังคมอยู่เสมอกับโครงการก่อสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้ครับ เพื่อเป็นการสร้างบ้านให้กับผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย และได้รับความเดือดร้อนต่างๆ ซึ่งทำติดต่อกันมาหลายปี และก็ล่าสุดครับเมื่อทราบข่าวว่าคนในหมู่บ้าน ม่วงกาซังครับอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของพี่มนแคนแก่นคูนครับ เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนเสียหายไม่มีที่อยู่อาศัยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เจ้าตัวก็ไม่รอช้าครับ รีบเข้าช่วยเหลือ โดยการนำเงินส่วนตัวและเงินทิปนะครับจากหน้าเวที หรือว่าทิปเนี่ยแหละเอาง่ายๆทิปจากหน้าเวทีรวมถึงแฟนคลับครับที่ร่วมกันบริจาคสมทบทุนก่อสร้างครับให้กับผู้ที่ประสบภัยจำนวน2หลังครับ โดยทำการรับมอบไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา สร้างความชื่นมื่นให้แก่ผู้ให้และผู้รับเป็นอย่างมาก โดยนอกจากมอบบ้านแล้วเนี่ยนะครับ พี่มนต์แคนแก่นคูนเองยังนำสิ่งของที่จำเป็น และร่วมร้องเพลง ให้กำลังใจกับพี่น้องที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้อีกด้วย นับได้เลยว่าเต็มอิ่มกับการทำความดีและความบันเทิงกันเลยทีเดียวนะครับ โดยพี่มนต์แคนครับออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวครับว่าต้องขอขอบคุณทุกๆปัจจัยในการสมทบทุนเพื่อสร้างบ้านให้แก่พี่น้องที่โดนไฟไหม้ในครั้งนี้กันด้วย ถือว่าทุกคนครับร่วมกันทำความดีและสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องของเรา ต้องขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับพระอธิการดร.บุญชวน ธรรม โคสโก องค์ประธานคณะสงฆ์วัดป่าวังน้ำทิพย์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรที่เป็นประธานในการรวบรวมปัจจัยครับการก่อสร้างจากศิษยานุศิษย์และพี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว โดยส่งมอบบ้านทั้งสองหลังนี้ โดยท่านสุวัฒน์เข็มเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรรวมถึงท่านสุพิษสามารถครับ นายอำเภอเลิงนกทาซึ่งทั้งนี้เองครับ ก็ได้รับความสนับสนุนและร่วมมือจากหลายๆฝ่ายหลายๆหน่วยงานครับก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านมากๆก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับที่ทุกคนทำด้วยใจและ ทำด้วยกันเพื่อทำให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยให้มีชีวิตที่ดีจากผลกระทบที่ได้รับในครั้งนี้นั่นเองด้วยครับ